สีแอบอ่อน สีแอบอ่อนไม่เป็นไรเป็น texture
เหลือปากนี่ เอ้ยน่ารัก
มันไวมากน้องออม
มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ
สุดๆฮะ
นี่เราเหยียดเวลาอยู่ปะเนี่ย
ตอนนี้190,000อยู่น้องออมดิวได้ช่วยได้พี่หลิงช่วยได้
ไม่กล้าบิวมันแพง
พี่หลิง พูดจริงปะเนี่ย200,000 บาท
นี่เราวาดเองกับมือเลยนะ ทั้งโลกมีแค่สองอย่างนั้น
สองชิ้นเท่านั้น
เท่านั้น
เท่านั้นโอ้โห
มันแบบมีค่ามาก
ใช่
เราไม่เก็บไว้ได้ยังไง
ๆใช่ ขอบคุณนะ
ทุกคนฮะเราต้องสู้พี่หลิงสิฮะ
ขอบคุณนะ
โอ้โหสู้พี่หลิงหน่อยสู้พี่หลิงหน่อยใครอยากสู้พี่หลิง
โหวาดเองวาดเองเก็บเองไม่ใช่แล้ว
วาดเองเก็บเองไว้ที่บ้านเลย
เฮ้ยบอกไปหรือยังว่าเขาไม่ได้หักค่าใช้จ่ายเลยนะ
ไม่หักครับเข้าสู่สมาคม
คือเข้า 100,000 200,000คือเข้ามูลนิธิตรงเลย
หมดเลยหมดเลยใช่ครับถูกต้องฮะใครให้มากกว่า 200,000 บาทฮะ ใครให้มากกว่า 200,000 บาทสตางค์กันหมด 210,000 บาทฮะ
Oh my god
นั่งตรงข้ามคุณพี่ บอก
Oh my god
ยอมเหรอนั่งมองตากันยอมเหรอนี่ 210,000 บาทไปแล้วฮะตอนนี้
คือจะให้หลิงสู้อยู่คนเดียวทั้งประมูล คือยังไงก็จะให้หลิงแบบประมูลกลับบ้าน
220,000 บาทครับว้าวว้าวโอ้ my god โอ้ my god
ไม่มีไม่มีแล้วนะสองภาพนี้
ไม่มีแล้วนะฮะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีแล้วนะฮะ
แต่บ้านใหม่ก็ไม่มีแล้ว ใช่
220,000 บาทครับทุกคนฮะยอมเหรอฮะจะให้เจ้าตัวเก็บไว้เองเหรอฮะของล้ำค่า
ทุ่มมูลนิธิจะให้เข้าแค่นี้หรอด้อมเราอ่ะ
มีใครให้มากกว่า 220,000 บาทไหมครับยังมีเวลาอยู่นะฮะ ทุกคนครับยกได้เลยฮะ มีใครให้มากกว่า 220,000 บาทครับทุกบาททุกสตางค์มอบให้กับสมาคมนะครับ ตอนนี้พี่หลิงตัดสินใจประมูลเองแล้วนะครับ 230,000 บาทครับ
ว้าว
คุณพี่ฮะ คุณพี่ฮะ สวัสดีครับ 230,000 บาทครับตอนนี้ 230,000 บาทครับ เป็นพี่ที่ได้รับเซตแรกไปแล้วครับ บอกว่าไม่พอฮะรูปนี้อยากจะเก็บเอาไว้นะฮะอยากจะขออนุญาตเก็บเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวสองภาพหนึ่งเดียวในโลก200,000เท่าไหร่นะฮะ230,000 บาทครับ เรามีเวลาเหลืออีก1 นาทีเท่านั้น300,000ครับ300,000ฮะไม่ยอมเหมือนกันครับนี่เป็น triangle ฮะ300,000 301,000ครับ ไม่ยอมฮะ302,000ครับ ยอมที่ไหน302,000แล้วตอนนี้302,000แล้วตอนนี้302,000ครั้งที่หนึ่ง302,000ครั้งที่สอง303,000ครับ303,000ฮะสู้กันยิบตาครับ สู้กันยิบตา คุณพี่เอามือจับขมับเลยเหรอฮะคำนวณคำนวณมองบนคำนวณ และ303,000 304,000ครับ โอ้คุณพี่ คุณพี่304,000นับหนึ่ง304,000นับ350,000ครับ เธอสู้เหรอ ฉันก็สู้เหมือนกัน ฉันก็อยากจะได้ทำเรื่องดีๆพร้อมกับพี่หลิงน้องออมเหมือนกันนะฮะ350,000นับหนึ่ง350,000นับสอง350,000นับ360,000ครับ คุณพี่ คุณพี่ สวัสดีฮะ300,000เท่าไหร่นะฮะ360,000 380,000ฮะ380,000พี่ฮะอ่ะพูดตรงๆจากใจ เป็นรูปที่มีแค่รูปเดียวเท่านั้น รูปที่มีแค่รูปเดียวเท่านั้นของทั้งสองคนที่ตั้งใจว่าสองรูปนี้ขึ้นมา และผู้ที่ประมูลได้รับทั้งสองรูปนี้ของพี่หลิงและน้องออม และยังได้นำเงินทุกบาททุกสตางค์ช่วยเหลือสมาคมด้วย380,000นับหนึ่งครับ โอ้โห สู้กันยิบตา สู้กันขาดใจ400,000นับหนึ่งสี่อะไรนะครับพี่400,000นับหนึ่ง401,000ครับ
อ๋อไม่เคยดูการประมูลมาก่อนเลยอะ
มันตื่นเต้นเนาะ
อ๋อเพิ่งรู้ว่ามันตื่นเต้นขนาดนี้
ตอนนี้ทีมงานขอเวลา1 นาทีสุดท้ายเลยนะครับ ทั้งหมด1 นาทีนี้อยู่ที่ใครอยู่ที่คนนั้นเลยนะฮะ อยู่ที่คนนั้นเลยนะครับ ตอนนี้401,000นับหนึ่ง401,000นับสอง402,000ครับ1 นาทีสุดท้ายนะครับเหลืออีก30 นาที402,000นับหนึ่ง402,000นับสอง และ402,000นับ403,000 430,000ใช่ไหมคนเดียวนะ403,000คนเดียวใช่ไหมฮะ403,000ครับ ทุกคนครับหรือขออนุญาตปิดประมูลนะครับเพราะเลยเวลามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรูปภาพสองรูปนี้ทำเงินไปได้ 430,000 บาทครับเราจะตบมือดังๆฮะ Thank you very much ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
จะบอกว่าสองภาพนี้มันมีค่ามากๆจริงๆ
ใช่ไหม
จริง ๆ เพราะว่า เดี๋ยว จริงๆนี่บอกไม่ถูกมีค่าจริงๆใช่ค่ะ
ครับนะฮะก็ยินดีด้วยนะครับกับผู้ที่ได้รับสองภาพนี้ไป มีค่าจริงๆอย่างที่ทั้งสองท่านบอกครับ เอาละฮะตอนนี้การประมูลของเราเข้มข้นมากๆเลยนะครับทุกคนครับทุกคนสู้กันแบบขาดใจมากๆเลยตอนนี้มีความสุขมากๆเลยที่ทุกคนได้มาอยู่ในงานนี้คุณพี่1 ล้านบาทของนุ้ยยังไม่ออกเสียงเลยนะฮะ มือไม่ยกเลยนะพี่ ยกยังพี่ไม่ทันใช่ไหมพี่โอ้โหตายแล้วไวไม่ทันนะพี่นะโอเคนะนุ้ยรอพี่อยู่นะพี่ลืมนะนุ้ยบอกว่านุ้ยจะยืนตรงนี้รอพี่ เดี๋ยวยกใหม่นะพี่นะโอเค และทุกคนครับสำหรับผลงานชิ้นต่อไปที่เรา